สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าตัวนี้เลยครับ Insta ทรีหกสิบ Go สาม S รุ่นใหม่ล่าสุดครับนี่
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations.
ตัวนี้ครับผม love มากเลยครับ เพราะว่าสิ่งนี้ครับมันทำแบบนี้ได้ทุกคนดู มันสามารถแยกร่างออกมาได้ครับ จริงๆอ่ะกล้องมันอ่ะตัวเท่านี้ครับ ดูดิโคตรเล็กดูฝ่ามือผม เห็นปะนี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆกับเจ้าตัวนี้ ขนาดมันเล็กพกพาง่ายและเบาสุดๆ เบาที่สุดในกล้อง action แล้ว บางคนอาจจะใช้ GoPro อยู่แล้วก็บอกโอ้โห GoPro มันก็โอเคแล้วนะ มันก็เล็กเบาสบายแล้วใช่ไหม แต่พอเป็นเจ้าตัวนี้ครับ คือมันไปอีกระดับหนึ่งเลยอะเราจะสามารถใช้เป็นแบบกล้อง action คล้ายๆ GoPro ลักษณะนี้ก็ได้ ข้างหลังเนี่ยมันเป็นแม่เหล็ก นี่ มันเป็นแม่เหล็กนะ เราสามารถติดกับอะไรก็ได้ เจ้าตัวนี้ครับมันจะมีของแถมเป็นจานแม่เหล็กตัวจับขา อันนึงก็จะเป็นตัวดูดกระจกที่ติดมากับกล่องนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไม้เซลฟี่แบบนี้ครับ ก็ต้องซื้อเพิ่มนะ มันจะแยกออกมาเป็นเซตนะ มันจะมีตัวข้างบนนี้ครับ นี่ปึ๊บ ตัวนี้เป็นตัวจับกับตัวกล้อง เป็นแบบนี้นะ นี่ อันนี้อันนึง แล้วก็ตัวไม้เซลฟี่อีกอันนึงนี่ครับ สามารถกางเป็นไม้ tripod ได้ มีสามขาแล้วก็สามารถยืดได้ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับคนที่จะเอาไปติดเป็นแม่เหล็กติดหน้าอกแบบผมอย่างเงี้ย สมมุตินะ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู สมมุติผมต้องการแบบมุม พี โอ วี ไหมผมก็อันนี้เลยครับ เอาตัวแผ่นแม่เหล็กของเขาเนี่ยมาติดไว้ในนี้ และรูดซิปขึ้น รูดซิปขึ้นเสร็จแล้วเราก็แปะอย่างนี้ได้เลย เนี่ย ไม่หลุดแม่เหล็กมันแรงมากนะทุกคนดูดิ ดูครับ ผมปั่นจักรยานประมาณ ห้ากิโลหกกิโลครับ ไม่หลุดไม่หลุดเลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากได้มุมแปลกๆที่กล้องอื่นไม่สามารถถ่ายได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ครับจักรยานผมเห็นไหมนี่ ตรงนี้จะเป็นล้อหน้านะ แล้วก็เป็นเหล็ก สมมุติว่าเราอยากได้มุมแบบส่องไปด้านหน้า แล้วก็เห็นอยู่ข้างๆล้อแบบนี้ เราก็แค่เอาตัวเนี้ยไปติด นี่ครับ แบบนี้เลย แล้วผมจะบอกว่ามันแน่นนะ แม่เหล็กมันแรงมากครับ ดูดิดูดแน่นเลยครับ ถ้าเกิดว่าไม่ตกหลุมลึกๆจริงๆครับ ไม่หลุดแน่นอนนะ หรือถ้าอยากได้ซีนเท่ๆแบบตอนเปลี่ยนเกียร์เงี้ย เราก็แค่เอาตัวเนี้ยมาติดครับ เนี่ยมันแปะได้หมดนะ หรือถ้าอยากได้มุมแบบที่กล้องตัวอื่นทำไม่ได้แน่นอน อันนี้ผมเชื่อว่าทำไม่ได้แน่นอน นั่นก็คือมุมในกระโหลกจักรยานนั่นเอง ดูคุณดูนะ ผมเอาอย่างนี้ถ่ายเข้าไป นี่ติดเป็นแม่เหล็ก เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ปั่นไปเราก็จะได้มุมมองแบบเผา <laughs> นี่ผมบอกเลยว่ามุมเนี้ยกล้อง action ตัวไหนก็ถ่ายไม่ได้ นี่คือ grip ที่แถมมากับกล่องครับ มันสามารถทำให้เราแบบว่า พี โอ วี ได้ พี โอ วี แบบปั่นจักรยาน หรือว่าเดินเล่นจ่ายตลาดอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวลองติดดูที่หมวกดู เนี่ยพอหนีบแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยติดกับหมวกเห็นปะ ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่หมวกเข้าไป นี่พอใส่หมวกเราก็จะเห็นตัวนี้นะ มันจะเป็นแม่เหล็กที่เอาไว้ให้เจ้า Go สาม เอส เราเนี่ยแปะเข้าไป เดี๋ยวลองเลยลองแปะให้ดู นี่นะ แปะปุ๊บเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นปะ นี่ <laughs> มันก็จะแบบว่าเหมือนแบบ พี โอ วี มุมสูง มุมเดียวกับสายตานะ โอเคเลย เดี๋ยวเราลองปั่นจักรยานดูรอบๆแถวๆนี้ดูแล้วกัน เป็นไงทุกคนเห็นไหมเห็นความเทพของเขาหรือยัง ผมบอกเลยว่าเป็นกล้องที่ถ่ายสะดวกและสนุกตัวหนึ่งเลยสำหรับคนที่เป็นสายแบบกีฬา extreme อย่างเงี้ยผมว่าเหมาะตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็น vlogger อย่างงี้ก็เหมาะเหมือนกันครับ เพราะว่ามันพกพาไปได้ทุกที่อ่ะแล้วที่สำคัญคือมันติดตรงไหนก็ได้ด้วยอ่ะคือเราอยากจะไปแปะตรงไหนเราก็สามารถแปะได้เลยครับ อย่างเช่น สมมุติเราเดินเดินมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นแบบรั้วเหล็กอ่ะรั้วเหล็กเหมาะเลยเราอยากได้มุมที่เราไม่ต้องถือ เราก็แค่แกะเจ้าตัวนี้มาแปะเนี่ยครับแค่เนี้ย แล้วเราก็กดถ่ายได้ตัวนี้ครับมันจะมีไมค์ในตัวแล้วก็มีตัวปุ่ม record พอกดปึ๊กเข้าไปอย่างนี้เขาก็จะ record เลยเป็นไงเจ๋งว้าวโคตรเท่และที่สำคัญคือเราสามารถมอนิเตอร์ได้ทุกคนดูนี่ครับเราสามารถ control ทุกอย่างได้เราสามารถจัด position ตัวเองได้เห็นปะดูดิโคตรเทพอ่ะแล้วภาพที่ส่งมาก็ไม่ delay ด้วยนะค่อนข้างไปตามมือครับนี่ครับสำหรับสาย vlog ก็สามารถ flip จอขึ้นมาอย่างนี้ได้มันจะเหมือนการ flip จอของ Insta สามร้อยหกสิบ Ace Pro อ่ะตัวนั้นมันจะ flip จอได้แบบนี้เลยครับเหมือนกันเด๊ะเลยแต่จอมันจะเล็กลงมากว่าตัวนั้นนิดนึงเท่านี้เราก็สามารถทำเป็นกล้องแบบ vlog ได้แล้วเหมือนกล้อง action ปกติทั่วไปถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหากล้องที่แบบว่าเล็กๆเบาๆถ่ายสะดวกแบบนี้ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เหมาะมากๆนะและสำหรับเรื่องความละเอียดของการถ่ายวิดีโอครับตัวนี้สามารถถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรมได้แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากถ่าย หกสิบ เฟรมเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ในโหมด Full เอช ดี นะส่วนมุมมองการรับภาพเนี่ยกว้างสุดก็จะเป็นโหมด Action ซึ่งมันจะมี Distortion เยอะขอบโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะเยอะหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากได้แบบที่มันมีขอบโค้งเยอะๆแบบเนี้ยก็สามารถมาปรับได้ที่โหมด Narrow ครับโหมดนี้มันจะเป็นการ crop ลงมาให้มันแคบกว่าปกติแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือมุมมองภาพต่างๆขอบภาพเนี่ยมันจะไม่โค้งครับมันจะเป็นเส้นตรงมันจะเหมือนกับกล้องปกติอารมณ์ประมาณถ่ายเลนส์สิบหกมิลสามสิบห้ามิลอะไรประมาณนั้นครับขอบมันจะไม่โค้งอันนี้ก็อยู่ที่การใช้ของแต่ละคนนะว่าคุณใช้งานแบบไหนถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบปั่นจักรยานแบบผมเงี้ยหรืออาจจะไป extreme กว่านั้นปีนเขา จักรยานวิบากอะไรแบบนั้นเราก็เปิดโหมด action เลยครับ ให้มันกว้างๆเลย หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย vlog ก็สามารถเปิด Neural มันจะทำให้มุมมองมันตรงแล้วมันก็ไม่บิดเยอะอ่าก็ต้องไปเลือกใช้กันดูนะตรงนี้ ต่อไปครับเรื่องกันสั่นตัวนี้ครับเขามี four stage มาด้วยนะ คือ four stage เนี่ยมันจะทำให้วิดีโอมีความนิ่ง ตอนที่เขาทำกันสั่นเนี่ยภาพมันจะไม่เบลอภาพมันจะคม ขอบมันจะกริบ และที่สำคัญคือเราสามารถไปเซตในโปรแกรมสตูดิโอของ Insta ได้เลย จากตัวอย่างที่ขึ้นให้ดูครับ ผมบอกเลยนะว่าถนนเนี่ยค่อนข้างขรุขระไม่เรียบนะ จากที่ทุกคนเห็นครับ แต่ภาพเนี่ยไม่มีการสั่นเลย ถือว่าการสั่นของเขาเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับพวกกล้อง action ในตลาดเลย ในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆครับมันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ สอง ปุ่มนะ จะเป็นปุ่ม power ก็ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่ม quick menu เราสามารถเลือกเมนูต่างๆ ได้นี่ เราตั้งค่าได้ด้วยนะว่าเราจะเอาโหมดไหนมาไว้ตรงนี้ หลักๆที่เขามีก็จะเป็นโหมดสกี โหมดจักรยาน โหมด outdoor ปีนเขา แล้วก็ walk นะ เราสามารถแบบทำเป็น quick menu ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นปุ่ม record เนาะ ปุ่มแดงๆใหญ่ๆเลย ตอนเราปิดเครื่องอยู่อะเราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย แล้วมันจะบันทึกได้เลยครับ มันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็บันทึกให้เราทันทีครับ ไม่ต้องมานั่งเปิดเครื่องบ่อยๆนะ แล้วก็ตัวกล้องครับก็จะมีปุ่ม record ตรงนี้ ตอนรวมร่างกันอยู่เนี่ยเขาจะไม่สามารถกดได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแยกออกมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นการกดปุ่ม record แล้วก็ stop record อีกด้านหนึ่งครับเป็นปุ่มปลดล็อกพอเราจะเอากล้องตัวนี้ออก เราต้องกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ เพื่อเป็นการกดสลักคลายออก แล้วก็ดึงกล้องตัวนี้ออกเลย สุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับพอร์ตชาร์จจะเป็น ยู เอส บี Type C นะ ก็ชาร์จค่อนข้างเร็วครับ ผมก็โอเคนะ พอร์ตชาร์จ Type C ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดคนที่สงสัยว่าอ้าวแล้วช่อง เอส ดี card อยู่ไหน หน่วยความจำของเขาครับ มันอยู่ในกล้องเรียบร้อยแล้ว เราไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำหรืออะไรได้เลย อย่างเจ้าตัวนี้ครับเขาจะมีหน่วยความจำภายในอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสำหรับผมก็ค่อนข้างพอเพียงแล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ถ่ายได้นานมากแล้วอะหน้าจอครับจะเป็นหน้าจอแบบ สองจุดสอง นิ้วนะ แล้วก็สามารถ touch screen ได้ครับ สามารถ flip ได้ ปัดมาจากด้านบนครับจะเป็นการเลือกเมนูต่างๆนะนี่มันจะเป็นเมนูแบบ shortcut สั้นๆ ให้เรา เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลย ปัดจากทางซ้ายครับจะเป็นการเล่นวิดีโอที่เราถ่ายไปนะ นี่ ปัดขึ้นปัดลงเป็นการเปลี่ยนวิดีโอนะ ปัดจากทางด้านขวาครับเป็นการเลือก auto กับ manual นะเราสามารถเลือก auto ก็ได้ auto เนี่ยก็จะสามารถเลือกการการสั่นในที่มืดได้ หรือจะเลือกแบบสีตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ครับ เลือกความคมได้ auto white balance หรือถ้าเกิดว่าใครอยาก manual ก็สามารถทำได้เหมือนกัน manual ก็สามารถปรับ speed shutter แล้วก็ ไอ เอส โอ ได้ครับ นี่ประมาณนี้ และปัดจากด้านล่างขึ้นไปครับจะเป็นการเลือกความละเอียดของวิดีโอที่เราจะถ่ายนะ สี่ เค สองจุดเจ็ด เค แล้วก็ Full เอช ดี ครับ frame rate จะอยู่ทางขวามือนะ การสั่นครับเราสามารถเลือกได้สี่ระดับนะ ประมาณนี้ครับ อายุการใช้งานเจ้าตัวนี้ครับเขาเคลมไว้ว่าสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที การกันน้ำครับกันน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตรด้วยกัน แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนี้นะ เฉพาะเจ้าตัวนี้เท่านั้นนะครับที่กันน้ำได้ สิบ เมตร และสิ่งสำคัญสุดท้ายเลยครับก็คือเรื่องของการตัดต่อนะ ตัวนี้เขามีแอปมาให้ครับ นั่นก็คือแอป Insta สามร้อยหกสิบ นั่นเอง อย่างที่เราเคยใช้ไปกับกล้องรุ่นที่แล้วเนาะรุ่นเก่าๆเนี่ยก็การใช้งานเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ สามารถใช้แอปเดียวกัน sync ได้หมด ไม่ว่าจะเป็น Insta สามร้อยหกสิบ แปด Pro หรือจะเป็นตัว เอ็กซ์ สี่ หรือจะเป็นอะไรต่างๆของ Insta ครับสามารถใช้ร่วมกับแอปตัวนี้ได้เลย พอเชื่อมต่อเนี่ยเราก็สามารถโหลดคลิปวิดีโอจาก Go สาม S มาได้เลยครับ โดยการเชื่อมต่อผ่าน Wireless นะ วิธีการก็แค่กดค้างที่วิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดครับ เนี่ยกดค้างแค่นี้ แล้วเราก็รอแค่นั้นครับ โอเคครับเราตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปในโหมดแก้ไขครับ เข้ามาในโหมดแก้ไขเรียบร้อย เราจะเห็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ไฮไลท์ก็จะเป็น เอ ไอ Warp ครับ ตัวนี้มันจะเป็นการทำวิดีโอแบบเหมือนเราใช้ เอ ไอ gen ภาพแล้วมันก็จะเป็นภาพแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยครับ วิธีการดูว่ากล้องเราเนี่ยสามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวนั้นได้ไหมก็คือ มันจะมีคำว่า compatible เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง หนึ่ง เอส อาร์ อะไรแบบนี้มันจะมีบอกไว้ข้างใต้ครับ ไม่ใช่ว่ากล้องของเรามันจะใช้ได้ทุกเอฟเฟกต์นะ อันนี้บางเอฟเฟกต์มันจะต้องใช้กับพวกกล้องที่เป็น สามหกศูนย์อ่าและสำหรับคนที่ขี้เกียจตัดต่อครับ อย่างผมอย่างเงี้ยบางทีเราไปเที่ยวใช่ไหมเราขี้เกียจตัดต่อ เราก็มานี่เลยครับ แก้ไขอัตโนมัติ แล้วเราก็เลือกวิดีโอครับ ที่เราต้องการกดถัดไป แล้วก็รอ แค่นี้ เดี๋ยวเขาจะทำการใส่เพลง ใส่เอฟเฟกต์ transition ใส่ทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาตอนตัดออกมาจะเป็นยังไงนะ นี่ครับเรียบร้อย แล้วเขาตัดเหลือแค่ สิบสอง วินะทุกคน เราสามารถเลือก template ได้ครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน pattern ที่ผมเลือกเนี่ย ผมจะเลือกเป็นสปอร์ตนะ แล้วก็เพลงเราสามารถเลือกได้ตามนี้ครับ แล้วก็ลองฟังดูว่าเราชอบไหม เราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะเอากี่วิ ตอนนี้เขาตัดมาให้เรา สิบสอง วิ เราสามารถเลือกเป็น ยี่สิบ วิได้ อันนี้แล้วแต่ความยาวของวิดีโอของคุณเลยนะ พอเราเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วครับ ก็กดส่งออกอัลบั้ม แล้วเราก็เลือกความละเอียดได้ ส่วนมากวิดีโอแนวตั้งครับ เลือกไปที่ Full เอช ดี ครับ เหลือๆ แค่ Full เอช ดี ก็พอครับ เพราะว่าต่อให้เราอัปโหลดแบบ สี่ เค ยังไง เขาก็บีบอัดไฟล์เราเหลือแค่ Full เอช ดี อยู่ดีเนาะ แล้วก็มี Color Plus กับลบพวก Noise พวกอะไรแบบนี้ เราก็เลือกไปเรียบร้อย ผมว่าสัก สิบ บิต พอ สิบ บิตน่าจะพอเนาะ แล้วก็กดส่งออกเรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้เราก็สามารถได้ story เท่ๆ แบบไม่ต้องทำอะไร ให้ เอ ไอ ตัดให้อย่างเดียว สะดวกดีสะดวกดีผมชอบนะ แอปของ Insta เนี่ยมันตัดต่อได้เยอะแล้วก็ลูกเล่นมันเยอะด้วย เยอะกว่าฝั่งของ GoPro GoPro เนี่ยใช้ยากแอปใช้ยาก แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเราจะต้องจ่ายตังค์ด้วยนะของ GoPro อันนี้ฟรีครับสำหรับเรื่องราคาครับจะมี สอง ราคานะ มันจะมีแบบความจุ ร้อยยี่สิบแปด กิกเป็นตัวสูงสุด ราคาจะอยู่ที่ หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น หกสิบสี่ กิก ตัวนั้นราคาจะอยู่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าให้แนะนำนะ ผมแนะนำ ร้อยยี่สิบแปด กิก มันพอใช้อะหกสิบสี่ กิก มันค่อนข้างจะอึดอัดไปนิดนึง สามารถไปหาซื้อได้ที่ Big Camera EC-Mall Snapshot Dunk ทุกสาขาครับไปซื้อได้เลยครับเจ้าตัวนี้ผมรับรองว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรเบาๆ เล็กๆ ถ่ายถนัดอะไรแบบเนี้ยคุณจะต้องถูกใจแน่นอนนะ และก่อนจะไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอลและ Insta สามร้อยหกสิบ Go สาม S ตัวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย